ความตาย สิ่งที่เลือกได้และเลือกไม่ได้ โดยพระอาจารย์วรวิทย์ โอภาโส วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่อาจจะน่ากลัวไปสักนิด แต่เป็นเรื่องที่น่ารู้น่าสนใจ เราลองมาดู ความตายกับสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ก่อน เพราะเรื่องนี้เมื่อทราบแล้ว เราต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ สิ่งแรก เราเลือกที่จะไม่ตายไม่ได้ ทุกคนเกิดมาแล้วต้องตายหมด ไม่มีใครรอดจากความตายได้สักคน จะเป็นคนจนคนรวย คนหล่อคนสวย คนขี้เร หนีความตายไม่พ้นสักคน สิ่งที่สอง เราเลือกเวลาตายไม่ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเราจะตายตอนไหน ตอนหนุ่มสาว หรือตอนแก่ชรา เราอาจจะตายตอนอายุน้อยก็ได้ อายุมากก็ได้ ตายเสียตั้งแต่ในครรภ์ก็ยังมี จึงไม่ควรประมาทในวัย อาจมีบางคนบอกว่า เลือกเวลาตายได้โดยการฆ่าตัวตาย เรื่องนั้นเป็นเรื่องที่คิดผิดอย่างมาก ไม่สมควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่สาม เราเลือกสถานที่ตายไม่ได้ ไม่มีใครเลือกว่าจะตายบนฟ้า บนดิน หรือในน้ำ ตลอดจนในที่หรูหรา หรือที่ไม่น่าดู บางคนอาจตายในห้องน้ำ ในสภาพไม่น่าดูก็มี สิ่งที่สี่ เราเลือกเหตุแห่งความตายไม่ได้ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมา มีเหตุแห่งความตายสี่อย่าง คือ 1. อายุขยมรณะ ตายเพราะสิ้นอายุ อายุขัยของมนุษย์ในชมพูทวีปไม่แน่นอน เมื่อขึ้นสูงสุด ก็มีอายุขัยถึงอสงไขยปี เมื่อต่ำสุดก็มีอายุขัยต่ำเพียง 10 ปี ปัจจุบันประมาณ 75 ปีเป็นอายุขัย ดังนั้นมนุษย์ในโลกนี้ แม้อำนาจกรรมยังมีอยู่ แต่เมื่อครบอายุขัยแล้ว ก็ตายเป็นส่วนมาก ผู้มีอายุยืนกว่าอายุขัยมีบ้าง แต่ไม่มาก บุคคลเหล่านี้ต้องมีอดีตกรรมที่เกี่ยวกับการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียนสัตว์ ช่วยอุปถัมภ์ชีวิตและร่างกาย ให้ดำรงอยู่ได้นานเป็นพิเศษ และมีปัจจุบันกรรมฝ่ายดี คือการรักษาศีลห้าอยู่เสมอ เหตุต่างๆเหล่านี้ ช่วยให้ผู้นั้นมีอายุอยู่ได้นานจนเกินอายุขัย แต่อย่างไรก็ตาม ย่อมไม่ถึง2เท่าของอายุขัย ที่กำหนดไว้ในสมัยนั้นๆ 2. กรรมขยมรณะ ตายเพราะสิ้นกรรม คำว่ากรรมในที่นี้หมายถึงชนกกรรม ที่มีหน้าที่ส่งผลนำเกิดในภพนั้นๆ และอุปถัมภกกรรม ที่มีหน้าที่ช่วยอุดหนุน ให้รูปนามที่เกิดจากชนกกรรม ให้ตั้งอยู่ได้ในภพนั้นๆ การสิ้นสุดแห่งกรรมทั้งสองดังกล่าวนี้แหละ ชื่อว่า กรรมขยมรณะ ฉะนั้น ผู้ที่เกิดมาแล้วมีชีวิตอยู่ได้ตั้ง1เดือน 2เดือน 1ปี หรือ5ปีเหล่านี้ เป็นการตายโดยการสิ้นสุดแห่งกรรม เรียกว่า กรรมขยมรณะ 3. อุภยขยมรณะ ตายเพราะสิ้นอายุและสิ้นกรรมทั้งสอง ความตายชนิดนี้หมายถึง ผู้ที่มีอายุยืนอยู่ได้ จนกระทั่งครบอายุขัย และอำนาจของกุศลชนกกรรม ก็พอดีหมดลง พร้อมกับความสิ้นสุดแห่งอายุ เช่นมนุษย์ในปัจจุบัน มีอายุมาจนถึง 75 ปีแล้วตายเอง 4. อุปัจเฉทกะมรณะ ตายเพราะประสบอุปัทวเหตุมาตัดรอน อายุและกรรมยังไม่สิ้น ผู้ที่ยังไม่ถึงอายุขัย และอำนาจของชนกกรรมก็ยังไม่หมด แต่อำนาจของอกุศลกรรม หรือกุศลกรรมที่ได้ทำมาแล้วในภพก่อน หรือภพนี้ เข้ามาตัดรอนให้ผู้นั้นตายลง เช่น ถูกรถชนเป็นต้น ชื่อว่า อุปัจเฉทกะมรณะ อุปมาเปรียบเทียบการตายของมนุษย์แล้ว เหมือนดวงประทีปที่จุดตามไว้ ดวงประทีปย่อมจะดับลงด้วยเหตุสี่อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง คือ ดับลงด้วยไส้หมดอย่างหนึ่ง ดับลงด้วยน้ำมันหมดอย่างหนึ่ง ดับลงด้วยไส้และน้ำมันทั้งสองหมดอย่างหนึ่ง ดับลงด้วยถูกลมพัด หรือถูกเป่าให้ดับอย่างหนึ่ง เหมือนความดับของชีวิต ที่สิ้นสุดลง เฉพาะภพหนึ่ง คือผู้ที่สิ้นชีวิตลงโดยเหมือนหมดอายุขัย เหมือนดวงประทีปที่ดับลงโดยไส้หมดแต่น้ำมันยังอยู่ ผู้ที่สิ้นชีวิตลงโดยหมดกรรมนั้น เหมือนดวงประทีปที่ดับลง โดยน้ำมันหมดแต่ไส้ยังอยู่ ผู้ที่สิ้นชีวิตลงโดยหมดทั้งอายุและกรรมนั้น เหมือนดวงประทีปที่ดับลงโดยไส้และน้ำมันหมดทั้งสองอย่าง ผู้ที่สิ้นชีวิตลงโดยประสบอุปัทวเหตุต่างๆ เหมือนดวงประทีปที่ดับลง โดยถูกลมพัด หรือถูกเป่าให้ดับโดยที่ไส้และน้ำมันยังอยู่ ทั้งหมดเหล่านี้ คือสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ ส่วนสิ่งที่เราเลือกได้คือ อารมณ์ที่จะมาปรากฏก่อนตาย อารมณ์ที่มาปรากฏก่อนตาย มีอยู่สองฝ่าย คือฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดี ถ้าฝ่ายดี คืออารมณ์ที่เป็นกุศลมาปรากฏ ย่อมเปิดโอกาสให้กุศลเก่าในอดีต ส่งผลนำให้เกิดสุคติภูมิ ถ้าฝ่ายไม่ดี คืออารมณ์ที่เป็นอกุศลมาปรากฏ ย่อมเปิดโอกาสให้อกุศลเก่าในอดีต ส่งผลนำเกิดในทุคติภูมิ เห็นไหมว่า ถึงเวลาจะตาย อารมณ์ที่มาปรากฏก่อนตายนั้นสำคัญมาก เพราะเป็นผู้ตัดสินในการเลือกสถานที่เกิดใหม่ ฉะนั้นอาตมาเชื่อว่า ทุกคนคงต้องการให้กุศลมาปรากฏ เพื่อจะได้ไปเกิดในสุคติภูมิ แต่อารมณ์ที่มาปรากฏก่อนตาย จะดีหรือไม่ดี อยู่ที่การฝึกหัดคิด จนชำนาญในกุศลที่เราเคยทำไว้บ่อยๆ เมื่อเวลาใกล้ตาย ย่อมนึกถึงกุศลได้โดยง่าย จึงเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนตั้งแต่วันนี้ โดยนึกถึงความดีอันเป็นกุศลของตนอยู่บ่อยๆ เป็นการเตรียมตัวก่อนตาย เมื่อถึงเวลาจะได้สามารถนึกถึงได้ง่าย จะได้เป็นการเลือกสถานที่ที่เราจะไปเกิดได้เอง โดยต้องอาศัยการฝึกฝนอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่วันนี้ เฝ้าระวังจิตของตนให้มีสติ มีความผ่องใสเบิกบาน อารมณ์ที่มาปรากฏก่อนตาย จะได้เป็นอารมณ์ที่ดี เป็นฝ่ายกุศล เพื่อเลิกเกิดในภูมิที่ดี ตามที่ใจของเราปรารถนา อารมณ์ที่ปรากฏก่อนตาย ตัดสินภพภูมิที่ไปเกิดใหม่ บุคคลที่ใกล้ตายจะมีอารมณ์3อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งมาปรากฏดังนี้ 1. กรรมอารมณ์ คือการจัดแจง กระตุ้นชักชวนในสิ่งที่ดีและไม่ดี อันเป็นตัวกุศล และอกุศลเจตนา ซึ่งเป็นสภาพธรรมชาติล้วนๆ มิใช่สี เสียง กลิ่น รส สัมผัส มาปรากฏในเวลาใกล้ตาย ดังนั้น กรรมอารมณ์จึงปรากฏทางใจเท่านั้น บุคคลที่มีความดีความชั่วอยู่แต่ภายในใจเป็นส่วนมาก ไม่ชอบแสดงออกทางกายและวาจาก็ดี หรือบุคคลที่ชอบคิดเป็นเวลานานๆ ก่อนกระทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา หรือกระทำทุจริตก็ดี บุคคลดังกล่าวนี้ เมื่อเวลาใกล้จะตาย กรรมอารมณ์ย่อมมีโอกาสส่งผล คือเป็นอารมณ์ของวิถีจิต ในเวลาใกล้ตายในภพนี้ และเป็นอารมณ์ของปฏิสนธิจิตในภพหน้า เช่นนางมัลลิกาเทวี พระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ขณะใกล้สิ้นพระชนม์ นึกถึงการผิดศีลข้อมุสา ที่เคยโกหกพระเจ้าปเสนทิโกศล แล้วรู้สึกไม่สบายใจ กระวนกระวายใจจนสิ้นใจ ทั้งๆที่นางมัลลิกาเทวี ได้กระทำกุศลมามากมาย แต่อารมณ์ที่มาปรากฏในยามใกล้ตาย เป็นกรรมอารมณ์ฝ่ายอกุศล จึงนำพาให้นางไปเกิดเป็นสัตว์นรก 2. กรรมนิมิตอารมณ์ คืออารมณ์6ได้แก่ ภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส นึกคิด ที่ได้ประสบไปแล้ว อันเนื่องด้วยการกระทำทางกาย วาจา ใจของตน มาปรากฏในเวลาใกล้ตาย กรรมนิมิตอารมณ์นี้จึงปรากฏได้ทางทวารทั้งหก บุคคลที่กระทำด้วยกาย วาจา ใจ ในทาน ศีล ภาวนา หรือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ผิดกาเมพูดปด ดื่มสุราเหล่านี้ โดยมิได้คิดล่วงหน้านานๆแต่ประการใด คงคิด พูดและทำขึ้นในเวลาที่ได้ประสบกับเรื่องนั้นๆ ด้วยเหตุนี้ บุคคลดังกล่าวเมื่อเวลาใกล้จะตาย กรรมนิมิตอารมณ์ย่อมมีโอกาสส่งผล กรรมนิมิตอารมณ์นี้จะทำให้เราเห็นอุปกรณ์ต่างๆ ในการกระทำกรรมต่างๆ เช่นฝ่ายกุศล จะเห็นขันข้าวใส่บาตร ผ้าไตรจีวร โต๊ะหมู่ ข้าวของต่างๆในการทำบุญ หรือฝ่ายอกุศล จะเห็นอุปกรณ์ในการทำอกุศล เช่นเครื่องมือในการฆ่าสัตว์ ทั้งปืน มีด แห อวน ขึ้นอยู่กับกรรมที่เราได้กระทำแล้ว เช่นนางมัลลิกาเทวี เมื่อเกิดเป็นสัตว์นรกแล้ว ได้เห็นเปลวไฟในนรก ทำให้นึกถึงผ้าไตรจีวร ที่ตนได้เคยถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในอดีตชาติ สมัยที่เป็นนางมัลลิกาเทวี อารมณ์ที่มาปรากฏเป็นกรรมนิมิตอารมณ์ฝ่ายกุศล ทำให้นางตายจากความเป็นสัตว์นรก ไปเกิดเป็นเทวดา ในสวรรค์ชั้นดุสิต 3. คตินิมิตอารมณ์ คืออารมณ์6ที่จะได้ประสบพบเห็น และได้รับในภพหน้า มาปรากฏในเวลาใกล้ตาย คตินิมิตอารมณ์นี้ปรากฏได้ทางทวารทั้ง6บุคคลที่มีกุศลเจตนา หรืออกุศลเจตนาอย่างแรงกล้า ในขณะที่กำลังทำดี หรือกำลังทำชั่ว บุคคลขณะที่ทำดีหรือทำชั่วนั้น มีการคิดนึกถึงเจตนาก่อนทำ โดยไม่ส่างซา หรือบุคคลที่ชอบนึกถึงวาดภาพ ถึงผลของกุศล อกุศลในอนาคตเหล่านี้ก็ดี บุคคลดังกล่าวนี้ เมื่อเวลาใกล้ตาย คตินิมิตอารมณ์ ย่อมมีโอกาสส่งผล เช่น ธรรมิกะอุบาสก ได้ทำทานรักษาศีลฟังธรรม เจริญภาวนาเนืองๆ เมื่อเวลาป่วยหนัก จึงได้นิมนต์พระภิกษุมาสาธยายธรรม ทำจิตของตนให้ผ่องใส ขณะกำลังฟังธรรมด้วยความตั้งใจ เหล่าเทวดาจากสวรรค์ทั้ง6ชั้น ได้ลอยมาปรากฏตรงหน้าธรรมิกะอุบาสก และเชิญชวนให้ธรรมิกะอุบาสก ไปอยู่สวรรค์ชั้นของตน ต่างก็ส่งเสียงเชิญชวนกันเสียงแซ่ จนธรรมิกอุบาสกไม่ได้ยินเสียงพระภิกษุสาธยายธรรม ธรรมิกะอุบาสก จึงร้องบอกให้หยุดก่อน ฝ่ายลูกๆและพระภิกษุ ไม่เห็นเหล่าเทวดา เมื่อได้ยินธรรมิกะอุบาสก ร้องบอกให้หยุดก่อน พระภิกษุจึงหยุดสาธยายธรรม แล้วพากันกลับไป ส่วนธรรมิกะอุบาสกนั้น เมื่อเทวดาหยุดส่งเสียงร้องแล้ว จึงมาฟังธรรมต่อ แต่ไม่เห็นพระภิกษุ จึงถามบุตรว่า พระภิกษุไปไหนหมด เหล่าลูกๆจึงบอกว่า ก็พ่อได้บอกให้พระภิกษุหยุดสาธยายธรรม ท่านจึงกลับไปแล้ว พูดแล้วลูกๆจึงคร่ำครวญว่า เมื่อก่อนคุณพ่อไม่เคยอิ่มในการฟังธรรม แต่วันนี้ คุณพ่อกลับบอกให้พระภิกษุหยุดแสดงธรรม คุณพ่อท่าทางจะหลงเสียแล้วกระมัง ฝ่ายธรรมิกะอุบาสกจึงบอกว่า ตนไม่ได้บอกให้พระภิกษุหยุด แต่บอกให้เทวดาทั้งหลายหยุดส่งเสียงก่อน เพื่อจะฟังธรรม แต่ลูกๆไม่เห็นเทวดา จึงไม่ค่อยเชื่อนัก ธรรมิกะอุบาสกจึงถามลูกว่า สวรรค์ชั้นไหนน่าไปอยู่ที่สุด ลูกบอกว่า สวรรค์ชั้นดุสิต เพราะเป็นชั้นที่แหล่งรวมของนักปราชญ์มากมาย ธรรมิกะอุบาสกจึงขอพวงมาลัยจากบุตร และเสี่ยงพวงมาลัยโยนขึ้นไปบนอากาศ คล้องที่ราชรถของสวรรค์ชั้นดุสิต เหล่าเทวดาที่มาปรากฏเป็นคตินิมิตอารมณ์ฝ่ายกุศล ที่มาปรากฏแก่ธรรมิกะอุบาสก บุคคลอื่นจึงมองไม่เห็น เมื่อธรรมิกะอุบาสกสิ้นชีวิต จึงไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นดุสิต จะเห็นว่าจริงๆแล้ว เราสามารถเลือกภูมิสถานที่เกิดได้ ถ้าเรามีความดีจริงๆ จากเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ จะเห็นว่า อารมณ์ทั้ง3อย่างที่มาปรากฏก่อนตาย เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นสัญลักษณ์ว่า เราจะได้ไปเกิดที่ใด ถ้าเป็นฝ่ายกุศล จะเปิดโอกาสให้กุศลเก่า นำส่งเกิดในสุคติภูมิ ถ้าเป็นฝ่ายอกุศล จะเปิดโอกาสให้อกุศลเก่า ส่งนำเกิดในทุคติภูมิ ซึ่งอารมณ์เหล่านี้จะเป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศล ขึ้นอยู่กับจิตใจของตนว่า สามารถทำจิตให้เป็นกุศลในเวลาใกล้ตายได้หรือไม่ โดยเฉพาะในเวลาใกล้ตาย จิตใจมักกระสับกระส่าย เกิดความกระวนกระวายใจ ยิ่งทำใจให้สงบเป็นกุศลได้ยากยิ่งขึ้น กว่าเวลาปกติ ดังนั้น การจะทำจิตให้เป็นกุศลในเวลาใกล้ตาย จึงเป็นเรื่องที่ลำบากมากนัก จึงควรที่เราจะฝึกทำจิตของตนให้เป็นกุศลอยู่บ่อยๆ เสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างความคุ้นเคยในจิตใจ เมื่อถึงคราวคับขัน จะได้สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ดังที่ใจต้องการ